สวัสดีค่ะ สบายค่ะ พรรณทิชา กิตติรัตนาโชติค่ะ ตอนนี้อายุ 21 ปีค่ะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ คณะวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือเรียนไปด้วยแล้วก็เปิดร้านอยู่ที่สวนจตุจักรค่ะ เป็นร้านขายกระเป๋าค่ะ ก็อยากฝากให้เพื่อนๆทุกคน ต่อถึงทัศนคติที่ดีนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเรื่องราวที่ดีผ่านมาในชีวิตนะคะ ก็ถือว่าดีแล้วก็ถ้ามีสิ่งเลวร้ายเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ให้คิดว่าเป็นประสบการณ์นะคะ แล้วก็ผ่านพ้นมันไปค่ะ ขอบคุณค่ะ